ครับผม บางคนอาจจะไม่ซื้อ Farm Animal Pet Pot แต่ผมจะซื้อนะสิ ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อท่านผู้ชมผมซื้อครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ผม GawCaster Gaming ครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการเกมดีมีศรัทธาครับผมแหม อี พี สามแล้ว แล้ววันนี้นะครับผมจะไปเล่น pkxd กันนะครับ เป็นเกมที่สามของเราครับ ไปเล่นครับปุ๊บหลังจากที่เราเกิดมาเหมือนเหมือน Brookhaven ครับผมเกมนี้ เกมนี้ก็จะคอนเซ็ปต์คล้ายๆ Brookhaven ครับที่เราต้อง เออมันเหมือนเลยแหละฮะ อืม ไหนอะไรอะผีเหรอผีผีผีไหนฮะ ตัวชนผีได้ อ๋อ เราจะได้แต้มหนึ่ง อ๋อ ต่อไปนะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย ถ้าสมมติ ถ้าสมมติเราไปบ้านเราเนี่ย เราก็ อุ้ย อะไรอะ วิ่งไปดูวิ่งไปดู ตุบตุบ กระโดดเลย กระโดดสิ เออ I am Superman ดึงดึงดึง โอ้อะไรเนี่ย นี่สินะ อ่าคุณกู๊ดชีฟนะครับ เขามาซื้อหุ่นยนต์ไหนดูสิหุ่น มี rent ด้วย แต่เรายังไม่ rent ครับ เราเข้ามาเล่นที่หลังกัน แอดมิน โอ้โห แอดมิน หน้าตาดูไม่เหมือนเลย อ๋ออัน อันนี้นี่เหมือนมาก คุณสกายเหมือนกันเหมือนกัน ตอนนี้ผมแล้วก็รีบวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป นี่สินะทุกคน arcade ครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาที่ arcade แล้วนะครับผม เราจะมี เอ็กซ์ ดี Champion แล้วก็เกมด้านซ้ายครับผม เราจะลองไปเล่น เกมด้านซ้ายดูแล้วกัน Farm Simulator โอ้ Farm Simulator ครับผม อืม แล้ว ก็ทำไง คืออะไร ฮะ คืออะไร อะไรอ่ะ โอเคทุกคนไม่รู้นะครับแล้วก็หาที่ออกกันเลยฮะโอ้ บ้านใครเนี่ย เข้าไป บ้านคนนี้ผมอาจจะสวยก็ได้โอ้โหสวยจริงเออ เข้าออกครับบ้านเรานี่ <laughs> กระท่อม อืม ตอนนี้ผมเรามีตังค์อยู่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าสิบ ทำไมมันน้อยอย่างนั้นนะแล้วก็ เบ็ดเจมอีกร้อยเองอะ แต้ม pumpkin event ศูนย์นะ ในที่สุดแล้วก็มาครับผม แค่เขาเรื่องลือกันที่นี่เรื่องสัตว์เลี้ยงนะ เนี่ยผมคุณพีเอ่อไอเกมเนี้ยไอเกม pkxd เนี่ยเขาเรื่องลือกันเรื่องสัตว์เลี้ยงจริงเหรอครับอืม ไม่รู้นะเขาเรื่องลือกัน อะไรศูนย์สัตว์เลี้ยงนะ บิสเตอร์แลบนี่ไง pet shop เราก็โดดแล้วก็พุ่งเข้าไปเลยโอเคมาถึงแล้วขี้เกียจอ่านแล้วครับขอบคุณครับ Speedy โอ้ชิวโอ้โห เราเป็นคนเก่งเราเป็นคนไม่สนใจใคร Speedy ก็นี่แล้วไหน ว้าว มันสวยมากเลยนะ อืม ชิล Fabulous อันนี้คืออะไรโอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูสิ Peacock อ๋ออุ้ยอันนี้แพงสุดเลยนี่ ที่เหลือก็พวกพันหกพันห้าอะไรเงี้ย เราเป็นคนเกรงกลัวเราเป็นคนไม่สนใจใครอยู่แล้วครับผมเราจะซื้อ Farm Animal Pet Pot ครับผม บางคนอาจจะไม่ซื้อ Farm Animal Pet Pot แต่ผมจะซื้อนะสิ ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อท่านผู้ชมผมซื้อครับผม แล้วกดยี่สิบห้าตอนนั้นแล้วกดเลยอือได้แล้ว ต่อไป อ่ะเราเป็นคนเกรงกลัวไม่สนใจใครครับผมซื้อสองตัว อ่ะซื้อสองตัวไม่พอสาม สามตัวไม่พอสี่ตัวไปเลย เหมือนมีตังค์เยอะ เนี่ยครับผมเราก็มาตรงนี้เลยว้าววันนี้อะไร ยี่สิบเลย โอเคแล้ว โซนเฟอร์นิเจอร์ มีหมอให้สัตว์ด้วย อ๋อไม่มี ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อเอ่อเฟอร์นิเจอร์กันครับ โอเคครับผมเมื่อกี้นะฮะเกิดปัญหานะครับทำให้เราต้อง ออกมาใหม่นะครับผมโอเคต่อไปตามเป้าหมายของเราครับผมไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กันครับ วึบ วืด โอ้โหขึ้นมาอย่างเอเลี่ยนเออลงลงอย่างนี้เท่ไหมเท่สิ เอา โอ้ยว่ายน้ำไปเก๋โอ้โหเอ้ยอะไรอะทุกคน เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นนี่นี่นี่อันนี้อะไร อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้ว อิว อิว ตัวอะไรอ่ะ เราเราเราไม่กล้าเล่นพี่เลนฮะ <laughs> ใครกล้าเล่นพี่เลนกล้าไปเถอะฮะผมไม่กล้า จริงจริงจริงผมไม่กล้าผมไม่กล้า ใครจะกล้าเล่นพี่เลนอย่างนั้นวะนะ โอ้ แล้วตามคอนเซ็ปต์ของผมเกมดีมีสตาของเราไม่ใช่สั้นๆครับ เราจะเล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมสำหรับเกม pkxd ฮะ โอ้ยโหนิมดาใครนิมดาไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปมีโรงเรียนด้วยเหรอ high school น่ะนะน่ะน่ะน่ะอ่า แต่เราต้องการซื้อเฟอร์นิเจอร์นะสิไม่ใช่ เฟอร์นิเจอร์อยู่ไหน pkxd ไม่ใช่ ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเท่าไหร่ โอ้โหเซเบลัสโอ้โหหนึ่งพันแต้มเลยเหรอ ต้องเลเวลห้าก่อนครับเราเลเวลหนึ่งฮะ ฮาโยรักอ่าก็ชอบผมก็ดีอยู่ครับผม ถ้าถ้าไม่นับไอเกม Stumble Guys นะ เออเราเออตัวอะไรถ้าไม่นับอะ ตอนนี้นะครับผม เราจะหาร้านเฟอร์นิเจอร์ให้ได้เลยซึ่งไม่รู้เราเดินวนไปทำไม นั่นสิเดินวนไปทำไม เราจะหากันเลยฮะ อืมเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์มันอยู่บ้านเราวะ เออเรากลับบ้านสิ รีบกลับรีบกลับรีบกลับ มันเป็นทะเลต้องคำแสบ นี่เลยนี่คือสะพานใครลงไปบอกเลยผมจด จุดจบชีวิต ว้าวเรือผี ลงไปแล้ว เราจะไปที่บ้านเราครับผมนี่คือบ้านเราฮะตอนนี้เราไปตัง balance อยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ โอ้ยบ้านเราก็ไม่ธรรมดาเด้อบ้านเราอะ บ้านเรามันก็ไม่ธรรมดา เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยน เปลี่ยนไง อืมอยากกินเบอร์เกอร์ กลายเป็นอยากกินเบอร์เกอร์ซะแล้วโอเค เราทำการครับผมเราจะทำการเอ่อนี่ shop คืออะไรว้าว อะไรเนี่ยไม่รู้เลยฟรีเหรอไหนฟรีนี่เหรอฟรี ว้าวอะไรอะ เราต้องการเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ โอเคไม่ใช่นี่ไง โอ้ห้าพันบาทให้ตังมาเสริมเลยดีเกลี้ยงครับ เก็บทิ้งให้หมดในบ้าน เหมือนเหมือนเราเหมือนบ้านเราหรู เอ๊ะ อ๋อเป็นกำแพงแยก เราไม่เอาครับผมเราไม่เอากำแพงแยกห้องเราจะ ไอ้ โหสิบพีซเดี๋ยวสองแล้วฮะแป๊บเดียว โอเควิวตันขอบคุณครับ โอเค เราออกมาจากบ้านเรา บ้านเราเละมาก เด้อ นี่นั่งเล่นเกมนี้เลย น่ะนั่งเบียวเลย โอ้ยอะไรเนี่ยง่วงนอนนอนสักหน่อย อะไรอ่ะ อยู่ในมือถือแล้วฮะ ซึ่งเราจะเลือกสัตว์เลี้ยงอะไรเหรอ <laughs> อ่า นี่ไง อันนี้เหรอ open now ยี่สิบเก้า เพชรพอดคือ ตัวอะไร ตัวอะไรไม่เห็น เออเราเราค่อย training เราต้องการสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้ครับทุกคน เราเปิด เราจะทำยังไงอะเราหมานี้ไม่ได้อะ หมานี้มัน อันนี้อะไรอะโอ้ โห อืม อืม สามหมื่นเลย จัดมา ผู้บ้านที่ดีสุด เรียบร้อยครับผม บ้านเรา เออสองไอ้มันนี้ แต่ผมต้องการสัตว์เลี้ยง ขอเหอะสัตว์เลี้ยงดีๆอะ สัตว์เลี้ยงดีๆเด่นๆ เนี่ยอันนี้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  กดไม่ได้โอเค เดี๋ยวเราขอทำการออกไปเลยครับผมเผื่อเกมมันบั๊ก โอเคเดี๋ยวเราลองอันนี้เราอันนี้เราออกแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการลองดูเพชรพอตของเราครับผมผมจะเลี้ยงสัตว์นี่ อันนี้เหรอ ยี่สิบเก้า ทุกคน ผมขอโทษแต่นี่คือ ผมต้องทำ โอเคมาแทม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  พีคอกไม่ใช่ ยี่สิบเก้าอีกอ่ะ อ่ะเราค่อยแล้วกันครับผมรอรอพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมตอนนี้เราจะเป็น part สองแทนครับโอ้โห โกด เราโกดดีกว่าแทนหมาหมา training อยู่ หมา train เสร็จยังโอ้ยอีกส่งอันนั้นมัน เดี๋ยวเวลาออกไปหางานแล้วครับอืมอะไรอะโอ้ย invite friend ยี่สิบห้าคนในเพจพอร์ตสามอันบ้าอย่าลืมก็อย่าลืมทำมาทำกิจกรรมนี้กันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก GawCaster Gaming นี่บ้านเรานี่ อ๋อทำไมอ่ะเอาเอาโหบ้านข้างๆบ้านข้างยังรู้นี่ เฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวค่อยมาจัดหางานก่อนตอนนี้งานเราก็ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้นะครับผมเราก็ต้องขึ้นไปตรงนั้นนะฮะนั่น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  ยาน ยู เอฟ โอ มั้ง ได้แหละอ่าบ้านของคุณจันนัทครับผมเลเวลอู้เจ็ดสิบสามไลค์ แต่บ้านหลังนี้น่าจะมีคนกดไลค์เยอะนะ กี่ไลค์เอ่ย สามเจ็ดไลค์เอ้า ก็ดีนี่ สวยเลยใช้ได้ โอ้คฤหาสน์สวยอะ โอเคจังหวะนี้ครับผมเราก็ไม่ยังยังยังไม่กลับบ้านนะครับผม เราจะไปทำการทำงานอ้าว ทำงานทำงาน เย้ยเดี๋ยวทำงานทำงานกันครับวิ ไอตัวอะไร เดี๋ยวเราลองไปหางานทำกันดูนะฮะ วิชาการหางานทำคือ quest ฮะ คนแรกก็ผมสี่พันห้าฮะ แต่ตังฟรี place โอ้โหได้สิบห้าเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใหม่เดี๋ยวดิ ผมผมจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่อีก เผื่อผมอาจจะได้โชคกับท่านผู้ชมไงเผื่อผมได้ของดี อืม เราก็รีบวิ่งไปเลยนะทุกคน Monster Lab คืออะไรเอ้ย เฮ้ย เขาหายตัวได้ เอ้ยเขาหายตัวได้ เออเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน โอเคผมจังหวะนี้ เราก็หาว้าวอันเดินด้วย เราลองไปเล่นอาร์เคดสักหนึ่งหนึ่งสองหน่อยดีกว่าแล้วทุกคน เอ้าที่สุดเอาในสเก็ตบอร์ดบัดจุอ๋อนี่เหรอ vehicle หรือยานพาหนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่น arcade ก่อนครับผมเพื่อให้ทุกคนเห็นได้เห็นผมเล่นเกมในเกม หลังจากที่เรามาที่นี่แล้วผมเราก็ต้องไปเล่นเกมพวกเกมดีๆ Crazy อะไรคือเกมอะไรไม่รู้ครับผมแล้วผมไม่อยากรู้ด้วย ก็ขอโทษนะครับที่ผมพูดอย่างนั้นแต่มันคือเรื่องจริงครับ Crazy Run คือการวิ่งที่บ้าคลั่ง ซึ่งเรามีผู้เล่นและหนึ่งในนั้นคือโอ้โหเหมือน Star Guy และหนึ่งในนั้นคือก้าว Gaming Caster จู้ เราผู้เชี่ยวชาญอุ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเขาโกงหรือเปล่าเขาโกง เฮ้ย โอ้โหเราแพ้สิอย่างนั้นน่ะดูดิดูเขาดิ นี่แต่เรามี step กว่าแต่เรามี step แต่เรามี step ไอ้ย่า โอ้ยใครใครใคร ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมทุกคนคนเราต้องสู้เราต้องสู้ เราต้องสู้ โอ้ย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 ต้องว่ายน้ำแทน เราจะแพ้ไม่ได้เราจะมาซ้ำกับสตัมเบอร์กายไม่ได้เราจะชนะ จังหวะนี้โหผมกระโดดอย่างเดียวเลยเพราะว่า โอ้โห เขาอันดับที่เท่าไหร่กันนะ เอาได้แต้มครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท เก้าสิบตั๋ว สี่สิบเหรียญ อีเวนต์ enjoy ไหมยังเดี๋ยวค่อยครับ ขอเล่นใหม่ได้ไหม มาครับจังหวะนี้ สามสองหนึ่งรุยโรดจังหวะนี้ครับผม GawCaster Gaming อ้าวเข้าไปกันโน่นกันหมดแล้วก็ไปฮะ จังหวะนี้นักปลากลัวอย่างเราไม่ต้องสนใจพวกพื้นนั่นหรอกครับเพราะเราคือนักปลากลัวที่แท้ทรู นี่ครับผมจังหวะนี้ เรารู้ step ไงแล้วเรารู้ step แล้วเรารู้ step อ้าว step ลูกขัดโอ้ไม่ใช่ ทำไมอะทำไมเราต้องแพ้เขาตลอดกันเลยเนี่ย step ลูกขัด step ลูกขัด step ลูกขัด step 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 เฮ้ยเราแซงทุกคนแล้วเราแซงทุกคนแล้ว อ่ะเรามาคนละทางกันอ๋อน่าจะใช่ ตุ๊บ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมว่ายน้ำแทนนะครับอืม หมูต้องว่ายน้ำดำครับผมมันจะเป็นการว่ายเร็วนะ พุ่งเข้าไปไม่ใช่ พุ่งเข้าไปไม่ใช่ อ่ะลุมนี้เลย โหเขามาที่อันดับเท่าไหร่เนี่ย เก่งกันเกินสามร้อยเหรียญครับผมหกสิบตั๋วโอ้เมื่อกี้ได้ทำสถิติสถิติได้กี่กว่าฮะ อ่าโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาเอ้ยเปิดกล้องก่อน อ่า ก็สำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับโอเคดีมีศรัทธาวันนี้ครับปุ๊บ